ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับ และพี่ๆน้องๆชาวรายเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีอีเวนต์เข้ามาใหม่กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรนะครับ ไงคนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็จะเป็นอีเวนต์จี้นะครับ น่าจะมีมาสองจี้นะครับ จะเป็นจี้หมวกโล่กับแปลนเข็มสมุดสปายนะครับ และก็มีร้านค้าหนึ่งชั่วโมงแห่งความสุขนะครับ ก็เป็นตั๋วสุ่มเลนของสปายนะครับ หนึ่งถึงสี่ แบบสุ่ม A บวกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ เก้าสิบเก้า บาทครับ ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของจี้กันนะครับ ขอดูจี้ล่าสุดเลยนะครับก็จะมีเข็มแปลนเข็มหมุดสปายนะครับ กับหมวกโล่นะครับ แต่เราดูจี้อันที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นเข็มหมุดสปายนะครับ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้นข้ามผ่านทาง โอ้โห สุดยอดเลย จำกัดสองครั้งนะครับ โอ้โห จี้นี้ดีนะครับ เมื่อกักขังฟองสบู่โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกทันทีนะครับ โอ้โห ถือว่าดีนะครับ จี้นี้ส่วนตัวชอบเลยนะครับ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ไม่ตายแน่นอนนะครับ สำหรับจี้นี้ ถ้าไปตกเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหมวกโล่นะครับ หมวกโล่ก็เป็นเพิ่มการควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังสองเทิร์น บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากสองเทิร์น เมื่อเริ่มเทิร์นของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ สูงสุด สองครั้งนะครับ หรือ สองขั้นนั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็ถือว่าดีนะครับ หมวกตัวนี้ เป็นจี้ที่ดีเลยนะครับ สำหรับสองจี้นี้ แต่ไม่ดีสำหรับผมนะครับ เพชรไม่ค่อยมีครับ ดีสำหรับคนที่มีเพชรนะครับ คนไหนมีเพชรก็ต้องจัดสองจี้นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าให้หาอะไรกันบ้างนะครับ โอ้ ห้าชิ้นเลยนะครับสำหรับ แปนสกินเอสนะครับ ครบห้าชิ้นก็นำมาแลกเป็น แป้นเข็มหมุดสปายได้เลยนะครับ น้อยก็ทั้งหมดอีกเยอะนะครับ อันนี้ก็ห้าชิ้นเหมือนกันนะครับใบพัด S นะครับ ครบห้าชิ้นก็นำมาแลกเป็นหมวกโล่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีหมวกเก่าๆมานะครับ ที่เลหลังนะครับ ก็มีหมวก ไทเทเนียมนะครับ หมวกกำแพงเหล็ก หมวกเกี้ยว หมวกระเบิดนะครับ หมวกไทเทเนียมก็ห้าชิ้นกันนะครับ ก็หมวกกำแพงเหล็กก็ห้าชิ้นครับ ใบพัดห้าชิ้น หมวกเกี้ยวใช้สี่ชิ้นนะครับ ส่วนหมวกระเบิดใช้สามชิ้นนะครับ โอเค A บวกหาอะไรบ้างนะครับ ก็มีเลนของสปายนะครับ A บวกนะครับ สองชิ้น แล้วก็เป็น แว่นตาหมวกนะครับ สามชิ้นก็คือห้าชิ้นนะครับ ห้าชิ้นกันนำมาแลกได้หนึ่งอันนะครับ ครบ ห้าชิ้นก็นำมาแลกเป็น ใบพัด S ได้หนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะมาแลกใบพัดหรือเราต้องการ เป็นสกินก็ได้นะครับ เพราะมันดีทั้งสองอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นจี้แลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้น่าจะต้องเติมหรือเปล่าครับ แสงอัญเชิญหมวกไทเทเนียม ขอไปดูแป๊บนึงนะครับ เข้าไปที่ร้านค้า เติมหรือเปล่า ใช่ครับ ต้องเติมนะครับ สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาท อันนี้ เก้าสิบเก้าบาทนะครับ แสงอัญเชิญหมวกระเบิด มีแสงอัญเชิญหมวกกำแพงเหล็กนะครับ แล้วก็แสงอัญเชิญหมวกไทเทเนียมนะครับ สามชิ้นนี้ต้องเติมนะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนนะไปแลกเปลี่ยนหมวกใหม่นะครับ ผมก็มีกล่องไม่เท่าไหร่ครับ เพราะผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ หลังจากหยุดไปประมาณ สามสี่ เดือนเหมือนกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มเปิดกล่องดองเลยนะครับ แสงออกมานะครับกล่องแรก เป็นอะไรเนี่ย ใบโคเวอร์สีแฉก สร้อยคอนักเดินทางนะครับ ผมก็คงไม่ได้ทำนะครับ เว้นนี้ก็เพชรน้อยนะครับ น้ำหอมนะครับ อือหือ เกลือ ค้อนนักรบผู้กล้านะครับ กล่องดองผมก็หมดแล้วนะครับ เพชรก็มีแค่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม เพชรเองนะครับ เพิ่งเก็บนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ